เราไม่จำเป็นจะไปจุดที่เกิดภาวะนะครับ แต่เราเป็นจุดเริ่มต้นในการรวบรวมกำลังที่จะไปสนับสนุน
น้องเรา ประสบภัยธรรมชาติก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกท่าน
แพ็คของใส่ถุงพระราชทานมาให้ผู้ที่ประสบภัย
สมัครเป็นอาสากาชาดผ่านแอปนะครับ แล้วก็เป็นช่วยบันทึกข้อมูลลง ลงหมอพร้อมนะครับของของการฉีดวัคซีนของกาชาดนะครับ
ค่ะ ก็เราจะรู้จักทางผ่านแอปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ได้ยินชื่อมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะสภากาชาดไทยนะคะ แต่พอได้มีการสื่อสารออกข่าวหรือว่า worldwide มากขึ้น เราก็จะได้รู้จักในส่วนของสภากาชาดไทย แล้วก็สมัครมาทางแอปค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากครับที่ได้มาช่วยงานในครั้งนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยบริจาคโลหิตประจำด้วย ก็เรื่องงานชาติเนี่ยไม่เคยขาดเลยครับ
วันนี้ก็รู้สึกสนุกกับการทำงานนะครับ แล้วก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม แต่ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ
ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสเพราะว่าเขารับจำนวนจำกัดก็ดีใจที่ได้มาค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นอาสาสมัครของสภากาชาดไทยนะคะ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ ที่อยากจะสร้างพื้นที่โอกาสแบ่งปันน้ำใจนะคะ เพราะว่าการการขาดแคลนโอกาสหรือว่ารายได้เนี่ยมันไม่ควรจะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใคร ไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะรวยหรือจน ถ้าเรานะคะสามารถสร้างสังคมแล้วก็แบ่งปันน้ำใจได้เนี่ยไม่ว่าจะทางไหนนะคะ ก็ขอเชิญชวนสภากาชาดไทยของเราเองก็จะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงนะคะ ให้ทุกท่านเข้ามาใช้พื้นที่ แล้วก็แบ่งปันน้ำใจต่อไปค่ะ
สมัครง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะคะ